สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นครับ
สามศูนย์หก คันสามศูนย์หกกับเขาเลขผู้ผาแดง
มื้อหวยออกครับ
เราเขียนให้สามศูนย์หก
มื้อหวยออกครับพี่น้องครับส
สาม
พาโชคก็มาบ้านคุณตาครับ มาเกาะติดว่าเลขเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นสิออกตัวใดครับ
สำคัญอยู่ที่เลขตัวนี้ก็ได้
พี่น้องครับ
สำคัญนี่
มาตามส พาโชคมาครับสพาโชคสิไปเบิ่งว่า
เลขตัวนี้สำคัญแต่ว่าเลขเชียงหานี่เป็น
เป็นเลขอ่า
มันเป็นจังได นี่แหละครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ หาเก้าเก้าหานี่ก็เป็นเลข
ก็ได้ศูนย์สี่เก้า
เสียงไทายจากผาที่พันนะครับที่พันผานะครับเลขพันผาครับ
บาทเลยก็มาตัดศูนย์ออก มาเอาเก้าสี่
มาเลย
มันเข้ากับเลขฝันเป็ดหน่อย
โอ
มันก็เลย้ได้สนนี่เออบาทนี่นั่นเป็ดน้อยสี่ตัวนั่นมันก็มาออก
ครับ
ล่างแปดสี่เลยเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม เอาทั้งหมดทั้งราง
เออแต่ว่างวดนี้จะว่าฟังเบิ่ง
<laughs> หวานที่เป็นไถตี
มันจะเป็นเออมันจะเป็นจังไดแต่ว่าเลขให้ออกมาเนี่ยบ่ทันมีผู้ใดฮู้จักเด่น อ่ามีตั้งแต่เขาอีรัตละมาเมื่อเช้านี่
อืม อืม
เขาก็มาตีเนี่ยสามศูนย์หกสามศูนย์สองเขาตี
สามศูนย์หกสามศูนย์สอง
อ๋อ
นี่แหละครับท่านผู้ชมปริศนาน้ำตาเทียนคุณตาเพิ่นตีเป็นเลข สามศูนย์หกครับท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าพี่น้อง เห็นเป็นตัวใดก็ลองทักมาเบิ่งนะครับ
เขาเอาตัวนั้นเป็นสองก็ได้
พอเพิ่นผมผมก็ตีสามศูนย์หกอย่างเดียวผมบ่มีตีสองเลยคันจังซั่น
เออ บาทนี่ก็เขาก็ตีถืออยู่เออสามศูนย์หกคือกัน
ครับ
บาทนี่เลขผ่า มาเปิดเมื่อเช้านี้อีกพร้อม กับเอาอันนี้ออกไม่เขาเบิ่งมาเปิดมันก็ได้หาเก้า ต้องซื้อเก้าหา
เก้าห้าพร้อม
เออ
ห้าเก้านำ
เออหาเก้านำ
อ
เท่านั้นื
ม
ตักสิเป็นบนเป็นล่างแต่ว่าคิดว่าจะเป็นล่าง
โอ้
เก้าเอ่อเก้าหาคิดว่าจะเป็นล่าง
มีฝันหยังเติมมานี่พ่อ
บ่
ไม่ได้ฝันเลย
บ่ได้ฝันเลย
มิดอ้อยจ้อย
เออมิดมิดเลย
เลขผาเฮ็ดมื้อใดเอา
เลิกขาเฮ็ดเมื่อวานนี่มาเปิดเมื่อเช้านี่
บ่
ได้เลขคู่หนึ่ง
อืม ได้เลขคู่หนึ่งได้ห้าเก้าอย่างเดียว
เออเออ เออ แต่ว่าสิว่าให้ฟังเป็นความจริงตาตองวดนั่นเฮ็ดไว้อยู่ดีเลขผ่ากระได
บ่
มาเปิดได้ศูนย์สอง
ได้ศูนย์สอง
อ่า
โอ้แต่ต่องวดก็เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกัน
แต่เลขออกแล้วเฮ็ดเลย
เรียกว่าแล้วก็เฮ็ดเลยกับฝันกับฝันเลยฝันว่าได้เป้าให้ถูกพ้องกันแล้ว
อืม อ
โอื้
ม
อ่าบ้านนี่ก็เอาไปเรียกผามาเปิดมันได้ศูนย์สอง
ได้ศูนย์สอง
อ่า
อืม
ตอนเฮ็ดตอนนั้น
ฝันปูพงก็มาตีเป็นเก้าแปด นี่เด้
อืมเก้าแปด
เนี่ยสิเป่าให้เล่านั่นเด้
อืมครับครับครับ
เออบ้านนี้ก็แล้วมาเฮ็ดไปอีกเมื่อวานนี่
ครับ
เลขผา
ครับ
บ้านนี้เลขอันนี้ก็เฮ็ดเมื่อคืนนี้เนี่ย
อืม
เอาอันแขนพระพุทธรูปมาเฮ็ดเนี่ย
ครับ
แขนพระพุทธรูปขัวออกเอามาเฮ็ดมาเฮ็ดนี่ก็ได้จังซี่ละ
อืม
บาดเลยเอาผ้าเลขผ้ามาเปิด เลขผ้ามาเปิดมันได้หาเก้า
ครับ
เอาเฮาก็ซื้อกลับเอาเก้าหาจังซี่นะ
อืม เอาบ่เลขเล่าสิเข้าบ่อีพอคือส่งสดชื่นสดชื่นมื้อนี้เว้า
อืม
ดีเด้มื้อนี้เนาะ
เออ
ทรงสดชื่น
นี่มัน มันมันมันเข้าหลักคืองวดก่อนอยู่ซั่นนี่
โอ้มันเข้า
ก็คิดว่ามัน
อืม
หลัก
สิแม่นก็ก็เลยซื้อแล้วนี่วันนึงหั่นโทรซื้อ
ซื้อตัวใดนี่
โทรซื้อซื้อตัวสามหกเลย
โอ้ซื้อสามหกเลยแม่นบ่
สามหกตัวเดียว
เออซื้อตัวสามหกเลย
บ่กลับเลย
อืม
กลับอยู่
โอ้หกสามสามหกมันบ่
เออ เออเขาจะแม่นบ่กลับเขาก็กลับให้เฮา
โอ้เข้ากลับให้
อืม
เออเขากลับมาเรียบร้อยซื้อแล้วโทรโทรวันนึง
เรียบร้อยติ โอ้ซื้อเองเลยบ่
เออ
งวดนี้ซื้อเองเลยบ่
เออหังบ่ซื้อหลายซื้ออย่างละโตยายเป็น
อืมครับ
อืม
ผู้ซื้อของนึงหั่น
โอ้ยายเป็นผู้ซื้อนึก
โอ้ให้ยายซื้อคือเก่า
เออเออเลขสามตัวนี่บ่ซื้อ
อืม
ถ้าว่ามาตีแล้วมันเป็นสามศูนย์หกจังซี่นะ
อืมสาม
อืม
ก็เลยความตัวหลักสิบนั่นเอาสามหก
ศูนย์หก
ครับ
หกสามสันดี
ความหมายน่ะ
เออความหมาย
อืม
สันดีบาดนี้อีนั่นมันมาตีอยู่นะมันว่ามันเป็นสามหนึ่งตัวไหนวะท่าน
อืมอันน้ำตา
อี
โอ้
เทียนนี่ติ
อีลูก อีลูกอีน้อย
อ๋อ
อีเก๋อีหยังซื้อมัน
อ่ามนทการ
อืมอืมอืม
เออ นั่นล่ะก็มีจังซี่ล่ะก็ลองเบิ่ง
ครับ
เออเออเอา
สามหนึ่งสามศูนย์สามหกนี่แหล้วเนาะ
เออ
สามหนึ่งสามศูนย์
ก็วนเวียนวนเวียนอยู่นี่ตัว
เอออยู่นี่ล่ะ
สามหก
นั้นบ่
แต่ว่าสามหนึ่งก็ซื้อดิบางหนึ่งหั่น
โอ้สามหนึ่งก็ซื้อ
เออซื้ออยู่สามหนึ่ง
สามศูนย์ซื้อบ่ที่นี่
เออสามหนึ่งสามหกเท่านี้
อืม
ล่ะมาซื้อส่วนมันมันเป็นเลขตันกันฮอดพุ่นบักตามโทรมาพอดี
อืม
ซื้อรถอันเก้าห้าห้าเก้าว่าท่านหรอกพอเปิดพาเมื่อเช้านี้เลขกันเขาบ่ขายให้ว่าซั่นอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาบ่กันได้ห้าเก้าเก้าห้า
ห้าเก้านี่ โอ้เขาบ่ขายเลย
เขาบ่ขายเลย
อืม
เออ
อืมบ้านเฮาก็บ่ขายเลยติ
วันบ้านเฮาจักสิขายบ่ก็ขายบ่ฮู้
ห้าเก้าเก้าห้านี่ติ
โอ้ยมันไปเข้าเรียกกันเขาเหรอหิบาทนี่ว่าแต่แม่บ่ได้อีกแล้วว่าแต่แม่
โอ้มันเป็นเลข เลขพศเกิดของ
เออนี่ล่ะมีจังซี่ล่ะเอาก็พิจารณาลองเบิ่ง
ไผบุนี่ มันน่าจะเป็นเลขพศเนาะ
เออเออมันก็บ่ได้
อ่าห้าเก้านี่เก้าห้า
เออเลขกันเขาว่าซั่นเอ้า
โอ้เป็นเลขกันเขากันไว้หมดน่ะเลขอันแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮาก็
เขาเลขกันบ่ได้ซื้ออีกแล้ววะ อืมอืมอืม
คันหาซื้อลอตเตอรี่ได้เฮาก็ซื้อเบิ่งแต่ว่าคันซื้อบ่ได้ก็
เขามาขายให้อยู่
ว่ากันไป
ว่ากันไป
เมื่อวานนี่ว่าสิบ่ซื้อน้ำเขาดอก
อืม
แต่ว่าห่างซื้อไว้อยู่ใบหนึ่ง
อืมลอตเตอรี่ซื้อซื้อตัวใดล่ะ
ถ่ายมันเออ ถ่ายไว้มันถ่ายมันสี่แปด
อ๋อสี่แปด
มันอีหยังน้อเฮ้ย
อ้าวไสคือบ่มาให้เบิ่งแหน่น้อลอตเตอรี่ที่ซื้อแหมนั่นนั่นนั่นสิได้ซื้อนำเด้บาดนี้เขาเอามาให้แล้วแหมติ
เออเขาแวะเขามาเมื่อวานเนี่ย
โอ้สิได้ไปเบิ่งลอตเตอรี่นำแล้วบาดนี้
อ๋อเราคุณแก่
เพราะตัวมันสิออกเด้นี่สี่แปดติ
ถึงทางทางนั้นไปว่าว่าอยู่
ห้วยมันก็ต้องถูกแล้วเนาะของซื้อให้มันถูกแหม
อะไรเงินไป
สี่แปดติ
ที่ไว้ยาหนึ่งดอกบ่มีเงิน
อืมเอามาส้มส้ม
อืมนี่
เอาโซ่ให้เบิ่งในบาดนี่โอ้โถ
นั่น
นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณตาฝันแม่นเล่าเสียงโชคครับ มีคนเอาเลขลอตเตอรี่แวะเขามาให้เล่าครับ สี่สองเก้าเจ็ดสี่แปดนี่ครับสี่สองเก้าเจ็ดสี่แปดสวยครับพี่น้องครับเลขตัวนี้
สี่ในคำผันเด้นี่
ฝันว่าจังไหนเนาะเอา
เอากับพันว่าได้ปลาเด้
โอ้
เออปลากับปลาเขาสอยมันมีเกตมีแปดมันติดเกตติดแปดเลยเสียเอาทุกมันติดแปดติดเจ็ดนี่ทีเนี่ยเออ
อื ม โอ้คุณตาเพิ่นซื้อน้ำความฝัน
เออ
อันที่อันที่ฝันว่าได้ปลาน่ะเนาะ
อืมเออเออ
อันเห็นช่วงนั้นเห็นอันคุณตาก็ตีไปว่ามีมีห้าแปดแปดห้าก็มีได้เนาะ
อืม
แต่มักมักสี่แปดแม่นบ่
คิดมักก็เลยเอาเลยเอาตัวนี้
โอ้คิดมัก อืม
คิดว่ามัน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 มีนั่นน้ำอยู่ที่มันมีสองเลยปลาทองเลยปลาทองตัวปลาข้าวซอย
เออ ก็เลยซื้อสี่สองเก้า
เออก็เลยว่ามีมันเออมันติดสองติดแปด
เจ็ดสี่แปด
ติดเจ็ดสันนี่
โอ้
ก็เลยซื้อ
ก็เลยซื้อตัวนี้ติเอ
เออเออคิดมากคนต่อไป
อครับครับคิดมักตัวนี้ว่าซั่น
คิดมากเออหามันแท้มาตั้งสี่ว่าจัน
อืมหาเจียนเสียติก็เลย
อืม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 
เออ
เจซื้อเจ็ดสี่แปด
เออกันหาดวงมีโชคมีก็อาจสิ
อืม
อืม
ได้จังสินะ
พอฝันฝันก็ฝันว่าได้ป่าอยู่แล้วติ
อืมผันมาได้ปลาแล้วปลาสองตัวปลาข้าวซอยบาทนี่
เออ เออ
ปลากับข้าวซอยมันเป็นปลาเจ็ดดิเออมันก็มีเจ็ดน้ำมีแปดน้ำจังสินะก็เลยซื้อมันติดเจ็ดติดแปดติดสองจังสินะ
เออ โอ้ โอ
เอาเลียมาเลยจังสินะ
้
ครับ
เออในพ่วงเกิดเอาตัวนี้ดอกไว้ว่าก็เลยเขาก็เลยฉีกให้เขาแวะมานี่เมื่อวานนี่
อืม โอ้มันดีเขามาส่งฮอดพี่เลยตัวนี้
เออเขาบอกส่งพี่ดิมาผัวกับเมีย
อืม
เขามา
ว่าจะได้ไปซื้อน้ำยื่นแล้วสี่แปดเนี่ยหาได้บ่น้อสี่แปดนี่เนาะ
นี่ละอ่า ก็ก็หาลองเบิ่งอ่ามันมี
อืม
อันนี้ก็เลขอีพ่อฝันแม่น เลขคุณตาฝันแม่น เราซื้อไว้อืม
ก็ฝันคักอยู่ดีเนาะฝันฝันเป็นแต่ได้เงินบ่อัน
เออ เออเออ เลขนะครับมันมามาซุ่มนี้มันจะมาสี่หนึ่งเด้อเลย
ตา อืมคันบ่มาซุมนี้ก็มันมาสี่หนึ่งติ
อืม
เออมาสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยเลย
เอา เอาจังไดจังฝันว่าจังว่าจั่งซั้นเนาะนี่เนาะ
ก็จะฝันมันเอาก็ไม่ได้ว่าบอกฝันเห็นยายบุญศรีไง
อืม
บ่ทัน
กับผัวแม่
ว่า
เรามาเดี๋ยวเราตายมาแล้วดิชุ่มเนี่ย
อาๆ
เดี๋ยวมันจังไหนวะท่านเราก็ตายหลายปีแล้วมาทั้งผัวทั้งเมียแต่ว่ามาฮอดแล้วผู้ผัวจักไปใส่
อื
บ่เ
ม
เออ
ห็นแต่เมียมาบัดมาแล้วมายืนเปียโตอยู่สันนี่
อืมอืม
โอ
ผู้เมีย้
ก็
ครับ
เสียก็บ่นุ่งสินก็บ่นุ่ง
สิว่านี่ติ
อืม
เหลียวเบิ่งแล้วเรานมโจโคอยู่ผีที่บาดตั้งเข้าเมาอยู่งม
เออเออ
นมงามงามบาด
เออ
โอ้ยว่าจันแมนนมตั้งโตโกอยู่ ยายยายนี่เพิ่งนุ่งผ้านุ่งเสียว่าจันว่ายืนเว้าไปเว้ามาตบพันลงไปน้ำสิไปล้างขาล้างหยังลงไปน้ำแล้วพันล้างขาพันถกขาเพียงนี้บ่ขึ้นบาดเนี่ย
เออ
มันก็จังมีแนวหยังดึงไว้ในบาดนี่ เอาไปเอามาหลด ว้ายห้องหายาย เห็นได้บุญตีแต่ป๋าเปียเอานมให้เบิ่งอยู่ผุนอยู่ทั้งฟังผุน
อืม
มาเอาเนี่ยมาดึงมาเอาขึ้นซอยแนวตะหนอห้องห้องแห้ง ยายนี่หัวเมียเลยมาปลุก เลยหัวเมียเลยบาด
อืม
ห้องออกปากกากๆคนนี้เห็นยายนี่หัวเมีย้ท่านเฝ้ามาปลุกจนนี่
โอ
จังว่าห้อยมันสิบ่แม่นอยู่บ่บาดนี่ว่าซั่นแหม่
อืม
ครับ
เออ
เอ้า
คันบ่แม่นนี่นมสองเต้านี่ นมเนี่ยมันเป็นหนึ่งมันต้องหนึ่งหนึ่งคันว่าท่านก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งก็ได้ว่าซั่นแหละ
โอ
สัน้ดีตีไปนั่นน่ะ
ความความตีไปนะ
เออตีเป็นเลขสามตัวเลขห้าเพิ่นต่อไป
อืม
คันบ่เลขห้าก็คือหนึ่งหนึ่งก็สี่หนึ่งเท่านั้น
อืม
ซีซีเป็นไปได้บ่ซีซี
อ่า สี่สี่ก็ได้ แต่ว่าก็ ก็บ่แน่อาจสิไปจังซั่นก็ได้อันบ่เพิ่นเลข
คันเว้าไปหลายพันแฮ่งหลายเนาะบัด
สี่สี่ มันหลายแต่ว่าสิเป็นไปบ่ได้หรอกสี่สี่สิเป็นยากอยู่
อืม
แต่สิเป็นได้ง่ายนี่คือสี่หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งวันต่อไป
อืมคันมันเป็นไปได้ติคันมันพลิกไปวันต่อไปคันคันมันบ่ออกสี่แปดวันต่อไป
เออ เออเออ เออ เนี่ย
ห้อยเก็บไว้ในเด้อลอตเตอรี่หั่น
เออเก็บไว้อยู่
เก็บไว้แบบว่า ไปลงพันยาใส่สูบซะ
โอ้โหบ่ต้องดอกเลยนี่ ก็สิว่าจังซั่นเลยนะ มาเลข สี่สอง ถ้าคิดว่าสี่สองสองสี่แต่ยังคิดว่าสิสี่แล้วเพราะว่าเรามาทั้งผัวทั้งเมียเลย
อืม
อ่า ได้บุญตีเนี่ยเป็นสี่มาสองคนอาจจะเป็นสี่สองก็ได้ว่าซั่น มามันมีสี่สองอยู่ ว้ามันก็มาเข่าอยู่นะเก้าก็มีอยู่เป่านี่ว่าซั่นแม่เจ็ดสี่นี่แปดนี่เอาซะเถอะไว้ว่าซั่น
อ
เอาเลยโดนนี้โดนนี้
ืม มันละแม่นล่ะตัวนี้
เออจังว่าว่าต้องคือเราไว้ว่า
อ้าวมันคือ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 ไปหมดเนาะบาดนี้เนาะ
เออ จังว่าหาหาเอาช่วงมันเข่าในคำผันมันเอาไปเออมันสิเลี่ยงเลยว่าคำว่าไหลเนี่ย
ครับ
เป็นเป่าตู้พงนี่แม่นบ่ล่ะเราก็เป็นเก่าอยู่แล้วเด้สิเป่านี่มันไหลลงเลยเด้ปะไหลลงท้อง
อืม ไหลลงคอ
ไหลลงคอลงท้องพุ่นน่ะ
โอ้
ซ้ำกินนะเอาไปเอามาก็เลยเฮ็ดเทเวยงสิบาทนี่เลยหัวเมียหัวขวนเจ้าของ
<laughs> อา โอ
อืม้
โอ้ยว่าสิมามามาซื้อจังซี่แล้วมันน่าเลยจังว่าอีบุญล้อมมามันว่า มันแม่นอันแปดแปดบ่ยะปีว่าซั่น
อืม
อ่ามันไหลลงเด้เลขนี่เลขเลขไหลนี่เลขเป่าดิว่าซั่น
อืม
กับอันนี้ว่าซั่นดอก
ครับ
อ่ามันมามันมามันมาหาเสียงให้ลูกเคยละ
โอ้
มาขอ
อืม
แต่ว่าได้เลขมาคักแล้วเด้เนาะสี่แปดนี่เนาะ
นั่นขอสิ่ง เออจังว่าลองเบิ่งโอ้ยถือท่านเนี่ยถอนว่าซั่นดอก <laughs> บอกแล้วกัน
ครับครับสาธุให้คุณตาโชคเด้อ
ได้เบิ่งพ่อเอากระดาษทั้งหลังเจ้ามาในพ่อเนี่ย
อืม
เนี่ยมาดูไทยเลขไอ้ตัวเจ้าตัดออกให้
อืม อืม
เอฟ ซี เบิ่งดู
แต่ว่าเลขอยู่นี่บ่ทันได้เบิ่งนี่มันมีสี่แปดอยู่ที่โน อยู่นี่
เด้สี่แปดบ่
เออนั่นมีอยู่แล้วนี่
สี่แปดอยู่ในพี่
แต่ว่าเลขเราก็สิเข้าได้นี่งวดนี้เข้าแท้ นี่นั่นซุ่มจิกไว้น่ะนะซุ่มมันเข้ากันน่ะ มันจิกเข้ากับเลขกัน
อืม
อืม
เจ้าของกับเลขกัน ผู้เพิ่นมาเก่งใบเนี่ยอืม
อ๋ออันนี้อันนี้คือเลขซุมนี้ผู้ใดเป็นผู้เก่งพอ
เลขตู้จานจันดี
เลขตู้จานจันดีเข้าบ่งวดว่างหนึ่งหั่น
งวดวันหนึ่งบ่เข้า
งวดว่างหนึ่งบ่เข้า
บ่งวดก่อนฝากเป็นเข้า
อืมงวดก่อนฝากไปหั่นเข้า
เออมันบางงวดนั่นจะกับบาสองงวดเข้าของเราบ่ค่อยพลาดดอก
อืม บ่ใครพลาดบ่
เออ หางเจียมกันหน่อยหางเจียมมันกันหลายเรียกแล้วน่ะ
โอ้ เอาก็เบิ่งไว้เนาะ
อ่า เออ
อืม
เขาก็เขาหาว่าเขาแนม
เลขติดในงวดนี้เห็นบ่
เออมันเป็นเลขติด
มีห้าหกสี่แปดเลขติดนี่นี่
อืม เออ
ซึ่งมาแยกเป็นตัวเด่นแล้ว
อืม
ก็ได้ห้าหกห้าแปดหกแปด
อืม อืม อืม
สี่หกสี่ห้าแปดห้าแปดหก
คือจั่งใดนะคะคุณตา
เฮ้ย
อัน อันนี้คือเล่นเล่นได้เลยแม่นบ่คะตา
อันนี้อันอันนี้อันนี้ร่วมหมดนี่ร่วมใหญ่แล้วนี่เออบาดนี้เล่เล่
รวมใหญ่ อันนี้คือคัดออกมาแล้ว
คัดออกมาเอาให้มันหน่อยลง
ค่ะ ให้มันน้อยลง
เมื่อเออมีเลขเจ็ดคู่มีเท่านี้
ค่ะ
เออแต่ว่าออกออกได้กันหมด
อ๋อ ที่ติ๊กไว้นี่คือ
อืม คือคือให้มันหน่อยลง
ให้มันน้อยลง
เออ
ครับนี่ คือเลขที่ติดครับเลขติดเนี่ย
ผู้มักหลายก็ซื้อหัน
อืม
เลขติด
ผู้มักหลายมาซื้อนี่
เออแต่ว่าบ่พลาดบาด
บ่พลาด
เออ
เลขติดมีห้าหก สี่แปดครับ บาดนี้คัดออกมา เลขเด่นมันสิมีอยู่
เจ็ดคู่
ห้าหก ห้าแปด
อืม
หกแปด สี่หกสี่ห้า แปดห้าแปดหกอันนี้คือตัวเด่นครับ
อืม
บาทนี้ตัวที่มันคือกันที่นาสีออกครับ
เออ
นาสีเป็นไปได้ก็คือ ห้าเก้า แปดห้าแปดแปด
อืมอืม
แปดเก้าอันนี้เพิ่นว่าเลขที่น่าจะเป็นไปได้ครับ
เออคือคือส้มหน่อยนี่มัน มันจะเป็นเลขบน
อืม ซุมน้อยเป็นเลขบน
อ่า อ่าอยู่นี่ร่วมทั้งบนทั้งล่าง
อืมค่ะ
ส่วนร่วม
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเลขเด่นครับ
อันนี้บน
เออ
อันนี้บนล่างรวมกันคุณตาบอก
เออบนล่างร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
เอาก็ขอบคุณคุณตาหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ครับสำหรับแนวทางตัวเลข
เออ
ขอบคุณหลายค่ะคุณตา เอ้า โอ๊ยเมื่อกี้ลืมเปิด
ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขครับก็
ค่ะ
เป็นจังซี่แหละครับคุณตาเพิ่นก็ให้แนวทางมา นี่แหละครับท่านผู้ชมคุณตาเพิ่นก็ให้ แนวทางตัวเลขมาเป็นแบบนี้แหละครับ ก็ถ้าถูกใจพี่น้องจังนำไปลงทุนนะครับผิดถูกอย่าว่ากันครับท่านผู้ชมครับ ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ครับพี่น้อง การลงทุนมีความเสี่ยงพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคน โชคดีมีความสุขครับร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ